การแข่งขันการกวนกระยาสารทครับ ที่ตลาดน้ำท่าคา ตอนนี้ก็แต่ละหมู่ก็เอามาเรียงให้คนชิมนะครับ อันไหนอร่อยก็หยอดบัตรลงใน อันนั้นนะครับ แต่ไม่ได้ลงเลขหมู่ไว้ชิมแล้วก็หยอด
ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะกายศาสตร์นะคะ ก็ครบทั้ง สิบสอง ทีมแล้วนะคะ ท่านใดที่ยัง อ่า ชิมไปแล้วนะคะ จะกลับมาชิมอีกรอบหนึ่งก็ได้นะคะ มีเยอะค่ะ ส่วนท่านที่เพิ่งจะเดินทางมาถึงนะคะ ก็เชิญลงทะเบียนนะคะ แล้วก็รับคูปองหนึ่งใบนะคะ แล้วร่วมชิมกระยาสารทนะคะ พร้อม นำคูปองนะคะหย่อนลงไปในกล่องนะคะ ที่ท่านคิดว่ากระยาสารท ทีมนี้นะคะ อร่อยที่สุดนะคะ